ค่ะ
ผมได้กลิ่นทุเรียนหอมอยู่ตรงไหนครับ
ไม่ทราบตรงไหนตรงไหนโอ้นี่ทุเรียน
อ้าวอยู่นี่เองครับกำลังออกจากกระสอบโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งวางขายเลยครับมาพับเจอทุเรียนเลยครับโอ้โห
เรียนเมื่อกี้
หล่นเมื่อกี้ครับดู ว่ายังไงว่าหล่นดูว่ามันติดใบไม้เขียวๆมันหล่นจากต้นนะครับสุกคาต้นเลยครับทุเรียนนะครับ ทุเรียน
อันนี้โล80อันนี้เรียนมาโล50ค่ะ
เรียนบ้านนะครับ
ค่ะเรียนบ้านค่ะ
อ๋อ นี่ครับ
ไอ้ม่อนเคี้ยวค่ะ
ตอนนี้ครับเล่ก็มาครับเล่ก็มาครับ จากที่ไม่มีคนตอนนี้เริ่มมาแล้วครับโอ้โห
ได้
เราหล่นที่บ้านครับมันหล่นเพราะว่ามันสุกเต็มที่หรือว่ามันลมพัด
มันสุกเต็มทีแล้วค่ะ
สุกเต็มที่ค่ะสุกเต็มที่ครับเชิญเลยครับ นี่ครับอ่ะนี่ครับ ขายดีครับ โอ้หอมกลุ่นมากเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับอ้าวใครต้องการลูกนี้ครับเริ่มต้นที่10 บาท10 บาท10 บาทมาเลยมาเลย10 บาทครับ10 บาทมาเลย เอามาใครให้มากกว่า10 บาทครับ20 20แม่ค้าตาเขียวเลยครับตอนนี้ พอใครให้ราคาต่ำต่ำต่ำยังไม่พอใจแม่ค้าบอก ขอเสนอราคาเองครับ เอาเลยครับมาเลยครับ เป็นทุเรียนบ้านๆครับเป็นทุเรียนบ้านๆนะครับ คือทุเรียนบ้านนี่คือว่ามันไม่ใช่ทุเรียนพันธุ์ถ้าทุเรียนพันธุ์ก็คือพวกหมอนทองก็เรียกทุเรียนพันธุ์นะครับที่ภาคใต้นะครับทุเรียนบ้านก็คือว่าเป็นทุเรียนที่ปลูกเก่าแก่ เป็นพื้นเมืองครับเป็นทุเรียนพื้นเมืองอัตลักษณ์ของท้องถิ่นครับนี่ครับยังหากินได้อยู่ยังไม่หมดฤดูกาล เอ้ามาเรื่อยๆเลยครับมาเรื่อยๆเลยครับมาเลยวันนี้ลุงพรเกษตรก้าวไกลครับขายทุเรียนบ้านครับมาเลยมาเลย10 บาทครับ10 บาท เรียกร้องความสนใจก่อนเรียกร้องความสนใจก่อนคนจะได้มาเยอะๆเนี่ยมาเลยครับมาเลยครับ นู่นแม่ค้า ผมโฆษณา
โลละ
โลละ10โอ้โหมาเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่ โอ้โห เดี๋ยวผมซื้อเองครับเดี๋ยวผมซื้อเอง ครับครับ นี่แหละครับหลังบ้านเลยเหรอครับทุเรียนเนี่ย
ของจ้าหลังบ้าน
มีกี่ต้นครับ มีกี่ต้น
มันมีอยู่หลายตอนแล้วค่ะแต่เพิ่งไปเก็บมาเพิ่งตื่นจากนอนไปเก็บ
ตื่นจากนอนไปเก็บอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่เขาปลาทองค่ะ
เขาอะไรนะ
เขาปลาทอง
เขาพระทองอยู่อำเภอตำบล
เขาปลาทองอำเภอชะอวดค่ะ
โอ้อยู่ชะอวดครับโอ้นี่มาเลยครับโอ้โห มาเลยครับพี่น้อง ชิมไหมชิมไหมเอาแล้วครับชิมแล้วต้องบอกด้วยนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย นี่พ่อค้าเอามาเนี่ยได้ละได้ละ สวัสดีครับพ่อค้าด้วยพ่อค้าตอนพ่อค้าเปิดอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย
นี่ไงนี่ไง
กดสองรอบ โอเคโอเค
นี่เรียนมา
โอ้โหคนชิมรู้สึกพอชิมนี่มากันไวมากเลยครับ นี่ครับผมต้องขอบคุณครับทางพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ นี่แหละครับเปิดให้ผมชิมเลยครับเป็นทุเรียนบ้านครับ เดี๋ยวลองดูครับเขาบอกว่ายุ่มดีก็คือว่า มันสวยอ่ะยุ่ม เม็ดมันสวย หวานมากเลยครับ หวานน้ำตาลเรียกพี่ ชิมนิดนึงชิมนิด
อเมริกาว่าที่ไหนก็กินเรียน 10 บาท
หวานมากเลยครับ
ไอ้ที่โตแล้วค่ะ
หวานมากนี่เม็ดรีบมากเลยครับ
ไอ้ที่50 บาท
เม็ดจะรีบไปเที่ยวเหรอครับ เม็ดรีบไปเที่ยว
เดี๋ยวส่งลูก
<laughs>
ส่งลูกว่าส่งลูก
โอ้ทุเรียนพันธุ์มีชื่อไหมครับต้นนี้มีชื่อไหมครับ มีชื่อไหมว่าชื่ออะไร
ไอ้ตัวนี้มันเป็นเมล็ดหมอนทองค่ะ
อ๋อ
เรียนบ้านผสมเมล็ดหมอนทอง
หมายความว่าปลูกจากเมล็ดเหรอครับ
ปลูกเมล็ด
อ๋อ ทุเรียนบ้านต้นนี้ครับ เอาปลูกจากเมล็ดหมอนทองทิ้งเมล็ดหมอนทองไว้แล้วมันออกกลายพันธุ์เป็นทุเรียนบ้านอันนี้เจ้าของบอกนะครับ นี่ครับ แต่ว่าอร่อยกว่าหมอนทองมากเลยครับ อยากให้เพื่อนๆได้ชิมครับ ต้องรีบมาช่วงนี้ครับ นี่ไปดูก็ชั่งกิโล ดูบรรยากาศผู้คนนิดนึงตอนนี้ไม่ต้องถ่ายคนกินละ บรรยายไปด้วยเลย เนี่ยเปลือกก็บางมากเลยเปลือกบาง
ไอ้นี่60 บาทค่ะ
นี่หนามมันแบบนี้ สุกคาต้นครับสุกคาปริง เอ้า เลขกันมาครับ3ลูกสุดท้ายแล้วครับ <laughs> 3ลูกสุดท้ายเลยครับโอ้4ลูกสุดท้ายครับ4ลูกสุดท้าย โอ้ยังมีในกระสอบอีกครับยังมีในกระสอบอีกครับ มาเลยมาเลยมาเลย ยุ่มดีจริงเลย ทุเรียนบ้านมีเลยไหม ว่าเว้นไว้สักลูก ไม่ปลื้มไม่ปลื้มเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาละครับลูกสุดท้ายแล้วครับทุเรียนบ้านครับมาเลยมาเลยมาเลยพี่น้องมาเลยโอ้โห ถ่ายเห็นผู้คนหน่อยครับเห็นผู้คนหน่อย เป็นยังไงครับวันนี้ ได้ซื้อของยังครับมาตลาดครับ